ครับวันนี้ก็มาพบกับเกษตรกรอีกท่านนะครับ ผู้ใช้ไคโตซานสูตรสัตว์ตราปูทองของเรานะครับ ชื่อคุณเลยนะครับ
ชื่อคำมูล
คุณคำมูลนะครับ ไม่ทราบว่าให้ กินมานานเท่าไหร่ครับไคโตซาน
ให้กินมาโอ้ครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
ครึ่งเดือนนะครับ ให้แล้ว กินดีไหมครับทีนี้
กินดีอยู่
กินดีอยู่ให้กินยังไงบ้างครับ
ให้ผสมน้ำ
ผสมน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ผสมน้ำอย่างเดียว
แล้ววัว กินเหมือนเดิม กินน้ำเหมือนเดิมไหมครับ
กินน้ำเหมือนเดิม วัวก็รู้สึกว่าแข็งแรงดี
แข็งแรงครับ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาวัวเป็นโรคเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็น คือตัวนี้ก็จะทำให้ผสมติดง่ายครับ
ติดง่าย
ได้ผสมไปไหมครับ ระหว่างที่ให้กินมีผสมไปไหมครับ
ยังกำลัง มันเป็นทีหนึ่งแล้ว
อ๋อมาเป็นทีหนึ่งแล้ว
มัน ขึ้นทีหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบสองถึงจะผสม
อ๋อตัวนี้ก็ช่วยให้สัตว์แข็งแรงแล้วก็ให้สัตว์ ผสมติดพันธุ์ง่ายขึ้น ไม่มีโรคก็เพิ่มน้ำหนักตัวครับ จะเป็นพวกโปรตีนทำจากกุ้งเปลือกกุ้งครับ คือไม่มีอันตรายครับตัวนี้ให้กินได้เลย ครับ อันนี้มันกินทุกตัวไหมครับ
มันก็ตัวน้อยไม่ค่อยได้กินหรอกกินแต่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อกินในตัวใหญ่ก่อนกินหลังกินมีความแตกต่างไงบ้างครับ
มันก็รู้สึกว่ามันสมบูรณ์ดีด้วยล่ะ
มาสมบูรณ์ดี อ๋อ ครับ1 ขวด 1 ลิตรใช้ได้นานนะครับ คิดว่า
โอ้นี่ได้ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง ขวดหนึ่งน่าจะได้1 เดือน
1 เดือน
วัวกี่ตัวครับ
วัวไอ้25 ตัว
วัว25 ตัวนะครับ โอ้โห ใช้ได้เยอะมากเลยนะครับ คุ้มมาก ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ